ครับผมสวัสดีพี่น้องเนาะครับ FC ค่ายครืนหมานมื้อนี้กะวันที่ 12 ครับมกราคม พ.ศ. 2567 เนาะครับนะมื้อนี้ก็มี มารีวิวเนาะครับสินค้าก่อนส่งคือเก่าล่ะพี่น้องมีอยู่4คน4ท่านครับ ท่านรอบมื้อนี้เนาะ กะ มาเบิ่งรายละเอียดงานเนาะครับพี่น้องก็เป็นอุปกรณ์ต่อไก่นะครับ มาเบิ่งเจ้าแรกเนาะครับ เจ้าแรกนี่เป็นไอ้ ครืนดักทางนะครับ บ่วงเดียว 31 หลักนะครับนะ สีก็สีประมาณนี้แหละพี่น้องเชือกพันหลัก น้ำตาลสีไอ้ ดินลูกรังเนาะครับ หลัก เลดครับ2มิลยาว 6.7 นิ้วครับสายเม่นกับ นางทักครับลายกระดูกงูครับพันลักแบบเกลียวนะครับพี่น้องหยอดกาวหัวท้ายครับ ต่อไปครับแบบ พับปลายเอ็นนะครับพี่น้องสาย PE ครับตีเกลียว2เส้นครับห่วงก็เป็นห่วงทองเหลืองครับ แข็งๆอันนี้กับวงอยู่ 4.7 นิ้วครับมี 4.5 นะครับกับ 4.7 ดักทางเนาะ ประมาณนี้ละ ชุดหนึ่งนะครับ เจ้านี่เพิ่นเอาหลายจักหน่อยพี่น้อง ลูกค้าเก่าเนาะครับเพิ่นโอนให้เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นผีเสื้อนะครับล้อมไก่ต่อผีเสื้อล้อมไก่ต่อนี่เป็นเอ็นเบอร์90พี่น้อง มีวง5 นิ้วครับกับ5 เคิง อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นเอาวงใหญ่จักหน่อยครับกับ5 นิ้วเคิง จัดไปครับพี่น้อง สวยๆ ครับประมาณนี้ละ15 หลัก 30 บ่วงครับ600ครับผมรวมส่ง กะกระเป๋าครับใบหนึ่งกระเป๋าไก่ตัวผู้ครับกะลายประมาณนี้ละ แล้วก็เสื้อนะครับเสื้อตัวหนึ่งครับ เสื้อสวยๆครับ M L XL ครับใส่ได้เสื้อกับตัวละ199นะครับ199ลักกะนี่ครับพี่น้องลักไก่กะ120ครับ เชือกอันนี้เพิ่นเอาลายจังน้อยพี่น้อง เชือกกะตัวเมียเพิ่นว่าเพิ่นเอา3เส้นเนาะพี่น้อง ตัวผู้ ตัวเมีย3เมีย3เนาะครับตัวผู้5เส้น เป็น8เส้นนะครับพี่น้อง นี่ล่ะสวยๆ แล้วก็ตอดอันนึงครับนี่ล่ะประมาณนี้ ครับต่อไป เพิ่นเอาไอ้ตั้งแต่รังเก็บพี่น้อง รังเก็บบ่วงก็มีเด้อพี่น้องอันละ50 บาทครับ อันละ50 บาทบ่ทันรวมค่าส่ง สวยๆครับ นี่ กะ เจ้าต่อไปครับพี่น้อง เจ้าต่อไปเป็นครืนดักทางครับ นี่ครืนดักทางแบบวงเดียวครับ 30 หลักนะครับ นะ อันนี้กะ วง4 นิ้วเคิ่งพี่น้องเอ็นเบอร์ 80ครับนี่แหละสวยๆชุดละ600ครับ ก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องรายละเอียดที่เฮาสิส่งมื้อนี้เนาะมีอยู่4คน4ท่านครับ เดี๋ยว ขอโตไปแพ็คของนะครับส่งให้ลูกค้า เบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ทางค่ายเฮานำสำหรับมื้อนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ